ดวงตกทำอะไรก็ไม่ขึ้น ค้าขายยาก หาเงินลำบากมาก ใครเห็นคลิปนี้โชคดีแน่นอน ทำตามนี้นะคะ เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรา แล้ววางไว้ข้างๆฐานพระ ย้ำไม่ใช่การวางไว้ใต้ฐานพระ จากนั้นสวดพระคาถาบูชาดวงนี้นะคะ แก้วิบากกรรมแก้ดวงตก พร้อมทั้งยังเสริมสิริมงคลให้กับดวงชะตา แล้วว่าคาถาตามนี้นะคะ ใครสวดได้ให้สวด ใครสวดไม่ได้ ให้เปิดหรืออัดคลิปเอาไว้ บันทึกคลิปเอาไว้ แล้วเปิดฟังเป็นประจำบ่อยๆ ตั้งนะโมสามจบ สวดคาถาบูชาดวงนี้ทั้งหมดเก้าจบ นะโมเมสัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยันจะปมุญจทะ สสิภุมโมจะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุจะมหาลาภัง สัพพะพยังวินาศสันติ สัพพทุกขังวินาศสันติ สัพพโรคังวินาศสันติ ลัคนาอหังวันทามิ สัพพทาสัพเพเทวามังปรายันตุ สัพพทาเอเตนะมังคระเตเชนะ สัพพโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยันจะปมุญจทะ สสิภุมโมจะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุจะมหาลาภัง สัพพะพยังวินาศสันติ สัพพทุกขังวินาศสันติ สัพพโรคังวินาศสันติ ลัคนาอหังวันทามิ สัพพทาสัพเพเทวามังปรายันตุ สัพพทาเอเตนะมังคระเตเชนะ สัพพโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยันจะปมุญจทะ สสิภุมโมจะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุจะมหาลาภัง สัพพะพยังวินาศสันติ สัพพทุกขังวินาศสันติ สัพพโรคังวินาศสันติ ลัคนาอหังวันทามิ สัพพทาสัพเพเทวามังปรายันตุ สัพพทาเอเตนะมังคระเตเชนะ สัพพโสถีภวันตุเม สวดคาถาบูชาดวงนี้ทั้งหมดเก้าจบ สวดได้ทุกวันจะยิ่งดี หรือถ้าใครไม่สะดวกให้สวดในวันพระ คุณจะได้มีเกณฑ์ที่ปรับฐานดวงชะตาให้ดีขึ้น ภายในสามเดือนชีวิตจะเปลี่ยน คุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีและมีมงคล